ก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Stay with You Podcast นะครับ Podcast ที่จะนำเรื่องราวดีๆที่อาจจะเป็นความรู้หรือเปล่า ก็แล้วแต่คนนั้นจะได้ไปหรือเปล่านะครับ คือวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้ฮะ เหตุผลที่คนเรานั้นชอบกิน เราใช้ชีวิตกันมาเนี่ยเราเคยตั้งคำถามไหมว่าเออทำไมเราถึงต้องกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนนี่ก็รักการกินมากเลยนะฮะ กินเป็นนักกินไปเลยก็มีเหมือนกันอันนี้ผมเอาบทความมาจากเด็กดีนะครับ คนเขียนชื่อว่าพี่อัตติน พี่เขาบอกว่าเวลาร่างกายของคนเราเนี่ยตั้งเวลาเอาไว้แล้วว่าจะควรจะกินอะไรกี่โมง เพราะเวลาที่กินเป็นประจำในทุกวันนั่นแหละครับ และในเวลาช่วงนี้เองที่เราจะหิวและกินได้มากกว่าปกติ บางคนก็กินไม่เป็นเวลานะครับ อย่างเช่นผมเองก็เป็นเหมือนกันนะฮะ เวลาที่ใช้สมองเยอะๆเราก็รู้สึกว่าอยากจะกินเพิ่มน้ำตาลให้มันรู้สึกว่ามีแรงในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปนะครับ ความสวยความงามจากการศึกษาของสถาบัน เอ็ม อาร์ ไอ เอส พบว่าระบบสมองของคนจะส่งผลต่อภาพของอาหารที่เห็นด้วย สำหรับอาหารที่สีสันสดใส ร่างกายจะรู้สึกว่าอยากจะกิน มากกว่าอาหารที่สีซีดไม่สวย นั่นก็จริงนะฮะ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เรารู้สึกน้ำลายไหล เวลาที่เห็นรูปอาหารสวยๆยังไงล่ะ อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี นะฮะ หรือ TikTok ที่คนส่วนใหญ่จะถ่าย รูปอาหารหรือถ่ายวิดีโออาหารน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ เป็นไปได้ก็อย่าไปดูตอนดึกครับ ความหลากหลาย ใครเคยสังเกตไหมครับว่า ทำไมเราต้องกินอาหารเป็นคอร์ส มีทั้งออเดิร์ฟ เมนคอร์ส และตบท้ายด้วยของหวาน นั่นเพราะคนเราชอบความหลากหลายนั่นเอง แม้แต่บางทีระหว่างมื้ออาหาร เราก็ต้องกินสลัดและซุปด้วย ไม่ได้กินแค่ข้าวเป็นมื้อๆอย่างเดียว ใช่ฮะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือของหวานตบท้ายฮะ กลิ่น การได้กลิ่นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยนะฮะ ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ตอบสนองต่ออาหาร และนั่นจะทำให้เราหิวได้ ยิ่งถ้าได้เห็นอาหารหน้าตาดีๆ และกลิ่นหอมๆ ร่างกายก็จะยิ่งกินได้มากขึ้น จริงฮะ เวลาที่เราเดินผ่านร้านอาหารหรือแม่ค้าแม่ขายที่เขาทำไก่ย่างปลาเผาอะไรแบบนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันจะเตะจมูกมากเลย แล้วก็ชวนให้เราเนี่ยดึงดูดเข้าไปกิน แอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่ไม่มากเกินไปจะช่วยเรียกน้ำย่อยให้ทำงาน และทำให้เรากินอาหารได้มากขึ้น อันนี้ผมไม่รู้เลยนะฮะ ว่าการที่เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้เรานี่อยากอาหารมากขึ้น แต่ปริมาณที่ ไม่มากเกินไปนะ เขาเน้นย้ำนะฮะ อุณหภูมิในอากาศที่หนาวเย็น คนจะกินได้มากกว่าอากาศร้อนๆ ยิ่งเป็นพวกซุปเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ ต้มยำจะดีมาก เพราะอากาศหนาวทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องการพลังงาน และเพราะแบบนี้เองร้านอาหารถึงต้องเปิดแอร์ให้หนาวเข้าไว้ไงล่ะโอ้ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันฮะว่าที่ร้านอาหารเปิดแอร์นี่เป็นเพราะคนเราจะอยากอาหารเมื่ออ่าอากาศมันหนาวเย็นมากขึ้นนะฮะ ครับก็เป็นบทความสั้นๆจากเว็บเด็กดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปอ่านเต็มๆเกี่ยวกับว่าเออเหตุผลของคนที่ คนเราชอบกินเนี่ยมันมาจากอะไร ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ